สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ครับมีอัตราการ drop เป็น สอง เท่าของ Whiskey Peak ครับใครที่ยังล่า Miss Monday ไม่ได้ครับผม drop มาได้แล้วนะครับผม Miss Monday อยู่ในตอนที่ สาม ครับ Super Strength Miss Monday แล้วก็ตอนที่ เจ็ด ครับ มิสเตอร์ Egg and Miss Monday นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังล่าไม่ได้เนี่ยรีบล่ากันในวันนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจำเป็นในภารกิจของอาลูบิดานั่นเองนะครับ Battle of อ่า Woman นั่นเองการต่อสู้ระหว่างสาวสาวสาว เรียกว่าสาวสาวผู้มีพละกำลังแล้วกัน โอ้โหเล่น Miss Monday นี่กล้ามโตมาเลยนะครับมาดูภารกิจกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ครับ A Woman Battle เอาละครับผม อ่ะให้ใช้อะไรให้จัดการล้มอาลูบิด้ากระบองเหล็กให้ได้ครับโดยใช้ Miss Monday เป็นกัปตันครับเราสามารถใช้เพื่อนหรือผู้ช่วยกัปตันก็ได้นะครับรางวัลเป็นสามหินสีรุ้งเลยทีเดียวโอ้โหพลาดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผม drop Miss Monday มาได้ในที่สุดนั่นเองอ่ะแล้วเราจะใช้ใครเป็นเพื่อนดีมีใครจำๆให้เรายืมเป็นเพื่อนหน่อยไหมไม่มีเลยเป็นไง ไม่เป็นไร ลูฟี่ก็ยังดี ไป เขาบอกว่าใช้เพื่อนได้แต่ไม่รู้ใช้ลูกน้องได้ไหมนะครับเราก็ตามเนื้อผ้าไปนะครับผม ไปสองตัวกระเทียมรีบกันไปเลย ลุย อ่ะ auto เลยผมว่าชิล นี่ครับหมัดเดียวครับลูฟี่เรา โอ้โห สบายเลยมา โอ้มิสมันเดย์เราก็ไม่กากนะ โอ้โห รู้สึกว่า เรียกว่าอะไร ไม่มีใครโจมตี boost กัปตันนี่หว่าลูฟี่ก็ boost ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี perfect สามทีแน่นอน นะใครจะไปทำได้มีสองตัวละครนะ โอเคครับสงสัยมิสมันเดย์จะ boost พลังรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าใช่ย่อยใช่ย่อยวะล่ะโอ้โหชิววะล่ะ นะครับผมนั่งดูยังเพลินๆนะฮะ มาครับต่อยโอ้โอ้โหใช้พลังไฟอืมร่วงไปแล้วนะครับ จะมีระคายผิวทีมเราบ้างไหม ไม่มีใครระคายผิวทีมเราเลยนะครับผม เอาละครับไม่มีใครทำให้เราเกาได้เลย เอาละครับมาถึงครับ สำหรับ Iron Mask นี่เขาปาทิ้งก่อนเลยปะ นะครับผมใครที่เล่นภารกิจแล้วก็มีโอกาสได้ฉายาเพิ่มเลยนะ เขายังไงเนี่ย โอ้โหมี มีการอิจฉากันด้วยเหรอ นะครับผม มาถึงปากระบองเหล็กใส่โอ้โหสี่ร้อยนะครับ โดนเข้าไปดิโอเคครับถึงคิวอาลูบิด้าแล้ว โอ้โหนี่ของจริงนะฮะมิสมันเดย์เรา ไม่ อืมหืมอัดร่วงเลยทีเดียวนะฮะ เรียบร้อยครับ ภารกิจทั้งหมดของ อาลูบิด้าครับผมสามารถผ่านได้ทั้งหมดแล้วนะครับผม จัดไปเลยคุณผู้ชม มา มา วู้ฮู้ เอาละครับผม mission clear ครับและก็ได้สามหินสีรุ้งมาเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันอีกรอบหนึ่งสำหรับ Mission Destroy Alvida Hideout นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยและนี่คือรางวัลของการผ่านภารกิจทั้งหมดครับสำหรับ Miss Love Duck นะครับผมเป็นเรือของ อาลูบิด้านั่นเองโอ้โห เจ้าตัวนี้ครับทำอะไรได้นะครับก็เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับผมไหนเนื้อเรื่องสำหรับ อันนี้ว่ายังไงครับคืออะไรเกิดอะไรขึ้นที่ East Blue ครับอ่ะเป็นเรื่องของบาร์กี้นั่นเองนะครับเป็นเรื่องของบาร์กี้ที่ไปเจอกับ Lady Alvida นั่นเองอะยังไง ใช่หรือเปล่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาลูบิด้าเนี่ย <laughs> เริ่มงงนะฮะมาดูเนื้อเรื่องกันสักนิดนึงนะครับอ่ะเจอครับเจอเรือของอาลูบิด้าครับ มายังไงครับอือหือ โอเคอ๋อมาช่วยบาร์กี้ไว้นั่นเองนะครับบาร์กี้ใน ร่างที่โดนลูฟี่ซัดซัดร่างกายปลิวไปเหลือแต่มือเท้า มือเท้าแล้วก็หัว <laughs> นะครับผมตัวหายตัวหายนะครับ โอ้โหแล้วก็ได้พักพวกเลยเนื่องจากว่าตอนนี้เขาเรียกว่าแค้นแค้นแค้นมาก <laughs> นะครับผมตามหามังกี้ดีลูฟี่กันอยู่นะครับ จัดไปครับอืมนี่ความหลังเลยนะฮะ แม่โดนลูฟี่เราซัดบาซูก้าไปกระเด็นลอยมาถึงนี่เลยนะฮะมาเจอกับ อาลูบิด้าเฉยเลย โอ้โห ไม่ได้แค้นแค้นมาก โอเค ว่ายังไงต่อเขามีแผนอะไรที่จะ จัดการกับลูฟี่ของเราครับอืมอื อืมก็เลยร่วมมือกันนั่นเอง เพื่อจะล้มลูฟี่ให้ได้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับภารกิจของอาลูบีด้าที่ซ่อนตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถผ่านได้ทุกภารกิจเลย ใครที่ยังสงสัยภารกิจไหนก็ถามถามกันเข้ามาได้นะครับผมผมก็จะไล่ตอบให้แล้วกันนะครับ ส่วนเจ้าอ่านี่ครับ Miss Love Duck เนี่ยความสามารถคืออะไรเอามาดู spoil กันนิดนึงนะครับ เหมือนว่าจะ ลดความเสียหายจากการถูกโจมตีทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ผมดู spoil มาแล้วนะครับ ที่เลเวลสิบเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สำหรับสายลด damage เนี่ยผม ว่าไม่ต้องรีบอัพก็ได้นะครับผม เพราะว่า เราเน้นกันโจมตีนะ เออ เรื่องของเรื่องเราจะโจมตีคู่ต่อสู้ให้ร่วงเร็วที่สุดนั่นเอง เราจะไม่เสียเวลาในการรับ damage เนาะ ตีกันไปตีกันมามันเสียเวลาครับ เพราะฉะนั้นเรือลำนี้ยังไม่จำเป็นนั่นเองนะครับ ในอนาคตอาจจะมี area ที่ต้องใช้เจ้านี้ก็ได้นะ อ่า ไว้ดูกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ครับ โอเคครับ ภารกิจทุกอย่างเรียบร้อย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก็มาบอกข่าวกันว่าวิสกี้พีคนั้น drop สองเท่านะ เออ รีบไปล่ากันเลยนะครับผม ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม